เส้นทางเที่ยวเท่เสน่ห์ผ้าทอ สัมผัสวิถีผ้าทอชนเผ่าลั้วใช้ถนนพหลโยธิน หมายเลข 1103 จะพบกับไร่ชุยฟง จากนั้นเดินทางขึ้นไปสัมผัสและสักการะพระบรมธาตุศรีนครินทรา สถิตมหาสันติคีรี สัมผัสชุมชนผ้าเผ่าลั้วบ้านตาใจใส จากนั้นเดินทางไปสัมผัสตลาดชนเผ่าแม่สลอง ดื่มด่ำกับกาแฟพนาคอฟฟี่ และใช้เส้นทางหมายเลข 1089 ชิมอาหารเลิศรสจากร้านพานอคอฟฟี่เฮาส์ จากนั้นใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลข1มุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์พญาเม็งราย มุ่งหน้าทิศใต้ สัมผัสวัดห้วยปลากั้ง จากนั้นเดินทางต่อใช้เส้นทางเดียวกัน มุ่งหน้าสู่ร้านกาแฟ Inspire by Princess และใช้เส้นทางหมายเลข 1211 ท่องเที่ยวสิงห์ปาร์ค จากนั้นเดินทางต่อสัมผัสวิถีเกษตร ชุมชนท่องเที่ยว บ้านเมืองรวง อันเป็นเส้นทางเที่ยวเท่เสน่ห์ผ้าทอ สัมผัสวิถีผ้าทอชนเผ่าลั้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาทอครั้งนึงก็ชนเผ่าลั้วนะคะตัดชุดใช่ไหมคะ จะเป็นผ้าธรรมดาแบบนี้แล้วก็มาตัดเป็นชุด ที่ผู้ชายก่อนนะคะแต่ช่วงหลังๆนะคะ หนูก็เลยถามว่าคนเฒ่าคนแก่เราทอผ้าได้ไหมก็บอกทอได้อยู่ค่ะ ก็เลยชวนมาทำที่บ้านกัน พอไม่นานก็หนูก็ไปซื้อด้ายมาย้อม แต่ว่าย้อมออกมาสีไม่ค่อยดีค่ะ แล้วก็เอาที่ย้อมเสร็จแล้วเราก็มาต้มด้วยน้ำข้าววิธีแรกนะคะ ต้มน้ำข้าวก่อนแล้วก็เอาไปตากค่ะ ตากแบบนี้นะคะ วิธีแรกก็ต้มน้ำข้าวก่อน แล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะกว่าจะแห้งก็ใช้เวลาถ้าแดดดีก็3 วันนะคะ เพราะว่าให้แห้งดีที่สุดเพื่อจะไม่ต้องให้สีตกใส่กันอย่างนี้ค่ะ เวลาไปซักนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2เราก็มาม้วนด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นม้วนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ
เอาม้วนเป็นเส้นด้าย
ค่ะม้วนเป็นเส้นด้ายค่ะ แล้วก็เราก็ตีเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าสีดำล้วนๆก็คือใช้สีดำล้วนๆค่ะ ถ้าอย่างเช่นเสื้อตัวที่หนูใส่นะคะ เป็น3สีค่ะ มีสีชมพูแล้วก็สีดำแล้วก็สีม่วงจะออกมาเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ
ผสม
ค่ะ